ค่ะ สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้เรามาเรียนคณิตศาสตร์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องของการลบนั่นเองนะคะ เนื้อหาเป็นยังไงเราไปดูกันเลย อ่า ในหน่วยที่สามนะคะ การลบก็คือจะเป็นเรื่องตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบของจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งแสน และศูนย์นั่นเอง เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันก็คือการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน หนึ่งหมื่น และไม่มีการกระจายนะคะ การลบนะคะ สามารถนิยามของคำนิยามของการลบเนี่ย มันสามารถนิยามได้สองอย่าง อย่างแรกก็คือการหาจำนวนที่เหลือ อ่ะ ตัวอย่างโจทย์ ร้านค้าแห่งหนึ่งมีบัตรอวยพรปีใหม่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ใบ ขายได้ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ ใบ เหลือบัตรอวยพรปีใหม่กี่ใบ กำหนดให้ช่องสี่เหลี่ยมแทนจำนวนบัตรอวยพรปีใหม่ที่เหลือ ช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ก็คือเรียกว่าตัวไม่ทราบค่านั่นเอง ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ลบ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ มันจะมีรูปที่เขากำหนดให้อยู่ด้านล่างนักเรียนเห็นไหมลูก จะมีมัดของหลักพันอยู่สองมัด แผ่นหลักร้อยอยู่สี่แผ่น แท่งหลักสิบอยู่ห้าแท่ง แล้วก็แท่งจิ๋ว แท่งหลักหน่วยอยู่หกแท่งนั่นเองนะคะ เมื่อเราขายไปก็คือเราเอาออกไป หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ นะคะ ก็คือเอามัดของหลักพันออกไปหนึ่งมัด แผ่นหลักร้อยออกไปสามแผ่น แท่งหลักสิบออกไปสองแท่ง แล้วก็แท่งหลักหน่วยแท่งจิ๋วออกไปสี่หน่วย เราก็จะแสดงวิธีการลบ อ่า ดังนี้ครูตั้งลบเป็นแบบแนวตั้งนะคะ หกลบสี่ได้สอง ห้าลบสองเหลือสาม สี่ลบสามเหลือหนึ่ง สองลบหนึ่งเหลือหนึ่ง คำตอบก็คือเหลือบัตรอวยพรปีใหม่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ใบนั่นเองนะคะ อ่ะ เราจากโจทย์ข้อเมื่อกี้เราจะเรียก สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ว่าตัวตั้ง เรียก หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ ว่าตัวลบ เรียก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ว่าผลลบ หรือผลต่างนั่นเองนะคะ การลบเป็นการนำจำนวนหนึ่งออกจากจำนวนหนึ่งนะคะ การนำสิ่งที่มีอยู่เนี่ยออกไปจากกัน มันก็จะเหลือแค่จำนวนหนึ่งนะคะ อ่ะ สอง การลบคือการเปรียบเทียบเพื่อหาผลต่างระหว่างจำนวนสองจำนวนนะคะ จากโจทย์ที่กำหนดให้ลูกคิดสีขาวแสดงจำนวน ห้าพันสามร้อยหกสิบสี่ ลูก ลูกคิดสีเทาแสดงจำนวน สามพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ลูก ลูกคิดสีขาวแสดงจำนวนที่มากกว่าลูกคิดสีเทาเท่าไหร่ เขียนประโยคสัญลักษณ์คือ ห้าพันสามร้อยหกสิบสี่ ลบ สามพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ นักเรียนก็เห็นหลักของลูกคิดเนาะลูก ในหลักพันจะมีลูกคิดห้าลูกก็คือ ห้าพัน หลักร้อยจะมีลูกคิดสามลูกก็คือ สามร้อย หลักสิบจะมีลูกคิดหกลูกก็คือ หกสิบ หลักหน่วยจะมีลูกคิดสี่ลูกก็คือ สี่หน่วยนะคะ ส่วนสีเทาหลักพันจะมีลูกคิดสามลูกก็คือ สามพัน หลักร้อยจะมีลูกคิดสองลูกก็คือ สองร้อย หลักสิบจะมีลูกคิดสี่ลูกก็คือ สี่สิบ หลักหน่วยจะมีลูกคิดหนึ่งลูกก็คือ หนึ่งหน่วยนะคะ เมื่อลบกัน หนึ่ง ต่างจากสี่อยู่สาม สี่ต่างจากหกอยู่สอง สองต่างจากสามอยู่หนึ่ง สามต่างจากห้าอยู่สองนั่นเองนะคะ ถ้าเปรียบเทียบจำนวนที่แสดงลูกคิดสีขาวและลูกคิดสีเทา ลูกคิดสีขาวแสดงจำนวนมากกว่าลูกคิดสีเทา สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ลูกคิดสีเทาแสดงจำนวนน้อยกว่าลูกคิดสีขาว สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ประโยคการลบคือ ห้าพันสามร้อยหกสิบสี่ ลบ สามพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด เท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะคะ อ่ะ การลบเป็นการเปรียบเทียบจำนวน สองจำนวนว่าต่างกันเท่าไหร่ การลบทำได้โดยการนำจำนวนในหลักเดียวกันมาลบกันนั่นเองนะคะ อ่า มาดูแบบฝึกหัดอยู่ที่หน้า เจ็ดสิบสอง หาผลลบตัวอย่างข้อย่อยข้อที่สิบสอง ข้อสุดท้ายเลยนะคะ อ่ะ สี่ลบออกสามเหลือหนึ่ง ห้าลบออกสี่เหลือหนึ่ง หกลบออกสองเหลือสี่ แปดลบออกเจ็ดเหลือหนึ่ง อ่า เสร็จแล้วนักเรียนอย่าลืมใส่เครื่องหมายคอมมาหรือลูกน้ำนะคะ นับจากข้างหลัง หนึ่ง สอง สาม ใส่เครื่องหมายคอมมานะคะ อ่า อีก สิบเอ็ด ข้อนักเรียนก็ทำได้ง่ายๆเลย ก็คือมันเป็นการลบ แล้วได้คำตอบเลยไม่ต้องไปหายืมมานะคะ อ่ะ อีกหนึ่งเรื่อง การลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน หนึ่งแสน และไม่มีการกระจาย เนื้อหาจะเหมือนกันกับเรื่องเมื่อกี้เลยที่คุณครูพูด ก็คือการลบไม่เกิน หนึ่งหมื่น ไม่มีการกระจายหรือการยืมนั่นเอง การลบคุณลุงไอน์สไตน์บอกว่าการลบทำได้โดยการนำจำนวนในหลักเดียวกันมาลบกัน ก็คือหลักหน่วยลบหลักหน่วย หลักร้อยลบหลักร้อย หลักสิบลบหลักสิบ หลักพันลบหลักพัน หลักหมื่นลบหลักหมื่น หลักแสนลบหลักแสน เอาหลักที่มันตรงกันมาลบกันนั่นเองนะคะ อ่า มาดูแบบฝึกหัดที่หน้า เจ็ดสิบสาม นะคะ หาผลลบตัวอย่างข้อย่อยข้อที่ สิบสอง จำนวนน่ะ จำนวนตัวเลขมันเยอะขึ้นเฉยๆ แต่วิธีการทำก็ง่ายเหมือนกับตัวตั้งไม่เกิน หนึ่งหมื่น เลยนะคะ สี่ลบสอง เหลือ สอง ศูนย์ลบศูนย์ ได้ ศูนย์ ห้าลบสาม เหลือ สอง แปดลบเจ็ด เหลือ หนึ่ง เก้าลบหก เหลือ สาม นะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม ใส่เครื่องหมายคอมมาหรือลูกน้ำนั่นเอง คำตอบที่ได้ก็คือ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสอง นั่นเองนะคะ เนื้อหาในเรื่องนี้จะเป็นเนื้อหาที่ง่ายนะคะ แต่ถ้านักเรียนฟัง ฟังไม่ทัน หรือยังไม่เข้าใจนักเรียนก็ดูวนซ้ำไปหลายๆรอบนะคะ ถ้าเนื้อหาตรงไหนแบบฝึกหัดไหนคุณครูพูดเร็ว เราก็กดหยุดหรือกด stop แล้วทำเนื้อหาในเรื่องนั้นก่อนนะคะ ขอให้ผู้ปกครองและนักเรียนดูแลสุขภาพในช่วงนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย